เอาเงินให้คนที่ใส่
กันน็อกทอง
หมวกกันน็อกทอง
โอเค
อ่ะคน
ไว้ความ
เดินแยกมากับผม
มีเหรอ
ไว้
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวไว้รอบใหม่
ได้ก็บอกได้ก็บอก
มีถามผมได้เรื่อยๆเลยผมเอาหมดอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
จริงๆตอนนี้ก็มีคงคลังอยู่300,000
ได้อ๋อจะขายไหมล่ะหรือว่ายัง
ขายเป็นล็อตๆไปก่อน
ได้โอเคงั้นค่อยว่ากันนั้นเดี๋ยวติดต่อผมใหม่มาแล้วกัน
เดี๋ยวไปที่บ้าน
ได้ครับ บ้านไหน อพาร์ตเมนต์
ไปเจอกันที่อพาร์ตเมนต์เดี๋ยวเราจะแบ่งส่วนแบ่งกันนะรวมของพาโบด้วย ทั้งหมดเราจะเอางี้ตัดยอดของลุงก่อนคุณโจนาธานรบกวนหาร 20% ให้ผมหน่อยอ่ะน่าจะประมาณนั้นแหละลองดูห้างนี้เดี๋ยวมันได้ประมาณ 80,000 พี่เอาแค่100,000ที่เหลือแบ่งกันเองหารกันเอง
ครับผม
ต้องลองดูก่อนว่าคนมันอาจจะอยากได้เยอะเราฝั่งกลุ่มเราเองก็ต้องไปโปรโมทขายเหมือนกันนะแบบว่าเราต้องไปตามพวกกาลาดต่างๆนะ
เอาแบบนี้นะ
โปรโมทยังไงให้ไม่เจอสาร
โหมดตามแก๊ง
คือจะบอกว่าใครจะโปรโมทก็ได้เว้ยแต่วันนี้พี่ไปถามทั่วตลาดกลางมีแม่งมีแต่คนกลัวพี่นะ
นี่โหพี่เสียงพี่หน้าตาเหมือนตำรวจที่สุดแล้ว
น้องเขยก็เสียงเหมือนตำรวจมันไม่เห็นกลัวบ้างเลยวะทำไมชีวิตกูรันทดแบบนี้วะ8 เดือนไม่เห็นได้จับใครเลยมึงจะมากลัวอะไรกูนักหนา
ดังนั้นเราต้องหาพวกตามแก๊งใหญ่ๆเขาจะต้องการเยอะ นะตามนี้ก่อนเอาประมาณนี้
โอเค
หารครึ่งกันไปก่อนเพราะว่า
แยกย้ายเลยแล้ว
ยังไม่รู้หน่วย เอาปืนแนบไปข้างเอวเลยนะ
ผมแนบไปแล้วพี่ผมแนบไปแล้ว
คนไหนดูรวยเอาเลย เสียแล้วชิบหายแล้ว
ไม่พี่
แล้วนึงนะยังไม่ต้องสนใจนะเว้ยพี่พูดอะไรไม่ต้องสนใจเลยบ้าไม่ต้องสนใจ
รับทราบ
ทำอะไรอยู่ครับที่รัก อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
หมดทรง หมดทรงเลยพี่กู
โอเค กวนปะกำลังพาน้องเจอพบปะเพื่อนใหม่อยู่ กำลังแบบกอดคอกันอยู่ มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยอ่ะ ไม่สนใจไม่สนใจไม่มีอะไรอ่ะ
อะไรนะพี่ผมไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
ไม่มีอะไรบ้าไม่มีอะไรแต่ไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวนะคนหล่อมันอยู่ยาก
พี่ชายหมดทรงเลยเฮ้ย หมดทรงเลย
คือเขาโทรมา
ไม่เป็นไรพี่ชายคนเราผิดพลาดกันได้ไม่เป็นไรหรอกไม่ผมยอมรับได้ไม่เป็นไรหรอกพี่ชิว คนเรามันต้องอย่างนี้แหละไม่ต้องห่วงหรอกชายชาตรีพี่ธรรมดา ใช่ เกงสูท ดำ
พี่ชาย
ครับครับผม
พี่ชายสวัสดีพี่ผมมีเรื่องถามพี่พี่ว่างปะเนี่ย
ไม่ว่างครับ
พี่มีแก๊งปะเนี่ยพี่
ไม่มีครับ
จริงเหรอพี่
ครับ
พี่ผมรบกวนเสียเวลาพี่หน่อยได้ป่ะพี่
อ๋อ ครับ
พี่ผมขอโทษจริงๆพี่
ครับ
ครับ
โอเคไม่เป็นไรขอยืมตัวแป๊บนึงนะครับผม
ค่าเสียเวลาครับทั้งเนื้อทั้งตัวครับคือตอนนี้พวกผมจนกันมากครับอันนี้คือทั้งเนื้อทั้งตัวแล้ว
แต่ว่าคุณ
มีแก๊งหรือเปล่าครับ
ไม่มีแก๊งไม่มีแก๊ง
เอาไปชัวร์
คือผมโดนไล่เป็นหลักนะ
ผมไม่มีแก๊งจริงแต่ว่าผมก็มี พี่ๆที่รู้จักอยู่ ใช่ไม่เป็นไรเขาไม่ได้ว่า
เขาแก๊งหรือเปล่าเขาแก๊งหรือเปล่า
ไม่มีเขาไม่ใช่แก๊ง
ผมดูจากหน้าคุณแล้วผมเชื่อคุณพูดความจริงฮะคุณพกปืนมาด้วยอ่ะ
ไม่ผมเพิ่งไปเก็บมาเนี่ยแหละ
จบนี่แล้วขอตังค์จ่ายค่าปรับเลยนะ
โอ้โห
ไม่งั้นเดี๋ยวต้องไปขายปูแล้วไม่ไหว
ให้ตายเถอะ
เสียงคุณนี่เหมือนตำรวจเลยนะ
ก็อยู่ที่คุณคิด
เอาละพวกนายได้ยินฉันหรือเปล่าอ่ะอย่าทำอะไรตัวประกันนะมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจา
นั่นแหละทำงานเดียวด้วยกันนะไหนบอกว่าทำงานเวเดียวกัน
อยู่ที่คุณจะเลือกเชื่อ
เอา ควักแป๊บนี่ควัก taser ขึ้นมายิงแล้วก็ตบตบตบล็อกกุญแจเรียบร้อย
สู้
อ๋อ
ก็อย่างที่ผมบอกครับที่ผมให้เงินคุณหมดตัวก็เพราะว่า ผมโดนจับบ่อยไงสุดท้ายก็ได้โดนตำรวจยึด
รู้นี่คุณรู้นี่
โดนัทเลย
เอ้า ผมกำลังไปเกมทุกวัน
เสียงพี่คนนี้
ผมกำลังหิว
กำลังไปหาโดนัทแล้วนะ
อ่ะโอ้โห
คุณอะไรไม่มีหรอกฉันเป็นแค่คนที่ไปซื้อเสื้อผ้านะ
เสื้อผ้าราชการนะสิ
ใช่เสื้อผ้าราชการใช่ไหมเอ้ย
พี่เหมือนจริงแล้ว
เฮ้ยเราอาจจะไปจับผบ.
เสื้อปิดไม่ค่อยมิดนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขอดูชัดๆ
มีตาตำรวจอยู่ในกระเป๋าเปล่าเนี่ยโชว์ให้หน่อย
ผมโชว์พวกคุณก็รู้น่ะสิ
พูดอย่างนี้ก็ เราไปเอารุ่นใหญ่รุ่นโตมาเข้าแล้ว
เจอกันครับ
เจอกันนะพี่
โชคดี เฮ้ยถืออะไรครับครับคุณตำรวจครับ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวผมขอมัดมือคุณไว้ก่อนนะ
ครับผม น่ากลัวมากเลยครับคุณตำรวจเมื่อกี้
โอเคเดี๋ยวผมขอมัดมือคุณไว้ก่อนนะ
ได้ครับ
โอเคคุณทำใจดีๆไว้นะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณไปนะ
ได้ครับ เขาถือปืนกันทุกคนแล้วคุณตำรวจผมกลัวมากเลย
ใช่ผมเห็นแล้วน่ะ
อับดุลมึงเชี่ยมึงงอนแล้วมึงก็ออกไป
ขออนุญาตทราบชื่อหน่อยครับ
บาร็อกโซล็อกครับ
เอาล่ะเดี๋ยวรบกวนลุกขึ้นยืนแล้วก็ถอดแว่นให้ผมหน่อยนะผมจะถ่ายรูปครับ อันนี้เขามีการทำลายร่างกายคุณไหม
ไม่มีครับ โอเคคุณตำรวจกลับมาแล้วครับ
เป็นไงบ้างหลับพักผ่อนสบายใจไหม โทษทีแอร์มันเย็นหน่อยอ่ะ
จริงครับคุณตำรวจลดนิดนึงนะครับเอาเพิ่มนิดนึงครับโอเค
โอเคเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังเลยครับ มันเบื้องต้นมันเกิดเหตุอะไรทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นั่นได้นะ แล้วเขาพูดอะไรกับคุณบ้างเขา มีใครบ้างเราได้ยินเขาเอ่ยนามใครบ้างฮะเล่ามาให้หมดเลยครับ
เฮ้ยบาร์น้องรัก
เอ้าสวัสดีครับ
โอ้โหบีติกอีกมากเลยวันน้อง
สวัสดีครับเป็นไงบ้างพี่ชายวันนี้เดี๋ยวไปหาที่คุยด้วยหาที่คุยด้วยปะ
ไปเดี๋ยวพาไปรู้จักไป
เอ้ยจัดไปจัดไปเดี๋ยวโทรหาพี่ชายก่อนไอพี่บังเอิญจัดเลยอ่ะ
พี่ก็มาใครวะ ไปเดี๋ยวเขารวมตัวกัน
เอาดีแป๊บนึงนะผมโทรหาพี่แสงนะโทรไปเซอร์ไพรส์กัน
ไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรไม่ต้องโทร
ไม่ต้องโทรเหรอได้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  ผมแต่งตัวเป็นไงไปน่ะพี่
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนทรงผม ทรงผมสีนี้ก็ได้อยู่
ไม่เดี๋ยวผมมีชุดสูทอยู่ใส่ชุดสูทดีกว่า
ไม่เขาใส่จริงๆนะ พี่มาใครอ่ะเดี๋ยวรถผม
ไปอ่ะ
เฮ้ยเอ็งอยู่นะหนุ่ม ทักทายเขาหน่อยสิ
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
ผมยังไม่เจอมันอ่ะผมยังไม่เจอวันนี้ตกปลา
นึกว่าจะซาบซึ้งในพระธรรมจน มึงไม่สึกแล้ว
ไม่สึกแล้ว
กลับมาแล้วพี่ชาย สวัสดีครับ
เป็นเอ็นซีแล้วเดี๋ยวเอาชื่อไอ้บาร์เข้าอะไรชื่อยังวะ
เอาเข้าแล้วนี่พี่
เอ้าผมเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งไม่หรอ
ใช่ใช่นั้นเลย
เออ
ใช่ใช่บาร์
ตอนที่ผู้ก่อตั้ง ริมรถในพระธรรมแล้วก็หายไปเลย
มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วเพิ่งมาเลยเนี่ย
เองมาวันแรกเดี๋ยวเอาของให้เลยผมมีของไปทำอยู่ พี่ไอ้บาร์ไม่เชื่อว่าเราไปมา
พี่ไปทำอะไรมากันบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปหาที่คุยกันไหมตอนนี้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
ทำรถก่อนทำรถ
ก่อน แต่พี่ไปส่งเองนะ
ได้ได้
คนนี้ชื่อบาร์นะครับ
ยี่ห้ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ
นี่คนนี้ชื่อบาร์นะครับบัสบาบัสนะครับ แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมบาร็อกโซล็อกครับผมเป็นสมาชิกก่อตั้งครับว้าว นี่แอคเลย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 อ่ะ
ยิงได้นะครับคนนี้ยิงได้เลย
สวัสดีครับลุงชื่อไวครับ ลุงชื่อไวนามสกุลไวอาก้าครับ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
แปลก
ยังไหม
อะไรอ่ะ
นะผมเพิ่งกลับมาครับ
ตอนแรกก็นึกว่าชื่อไอ้นะชื่อจริงชื่อสะนามสกุลถุน
ผมบินไป
เอาไม่ใช่ชื่อเก่ามึงเหรอ
ไอ้ผมเราขึ้นไวเกินอ้าว
ผมขึ้นไวเกิน
ได้นะ
ผมบิน
ลบทันจากที่หลัง
บินไปบวชต่างประเทศมา
อ้าว
ผิดคนอีกแล้ว
ทำอะไรผิด
sorry ผิดคนผิด
กูลุกทันด้วย
เจ้าอาวาสผมก่อนสิเจ้าอาวาสผมแนะนำตัวเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่านะมึงโดนนะ
ไม่เอาสุด
ไม่เป็นไรอันนี้คือใครบ้างเนี่ยผมไม่รู้จักใครเลยอ่ะ
โอเคค่ะ
ไปล่าสุดอ่ะเมียมึงลืมแล้วก็คือมือ
เดี๋ยวแป๊บนึงนำตัวกันก่อนก็ได้เพราะว่า บายยังไม่รู้จักใครเลย
อ๋อ
ยกมือทีละคนแล้วกันเริ่มจากคนใครแก่โอเคเราจะบอกคนแก่ๆใส่
อันนี้คือคนในแก๊งเราหมดเลยเหรอพี่
ลุงชื่อแบร์นามสกุลเหม
อ่าฮะ ขอแบบจริงๆนะขอแบบจริงๆนะจริงๆนะ
เอาไอ้สัตว์ก็จริงจังแบบไม่ฟังกูหา
เอาผมชื่อ
ไม่ต้องรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
นามสกุลเบครับ
ก็บอกแล้วว่าแบร์นามสกุลหมี ชื่อกูอีก
สวัสดีครับ
อย่าเรียกชื่อกูเร็วนะเดี๋ยวเหมือนตำรวจอะ
ไปพี่ให้บัตรประชาชน
แล้วบัตรประชาชนให้ผมทำไม เอามาต่อ
แนะนำตัวลุง
เอาเฮ้ย
อะไร
แนะนำตัวเร็ว
แนะนำตัวครับ
อ๋อผมเหรอผมพลตำรวจเอกขุนพันธลักษณ์ราชิ
เกยเฮียละเกยเฮียละ
จริงจังไม่เจอเลย
ผมร้อยล้านตำรวจโท
ขอสาระได้สาลี่
โอเค
สาคูหรือเปล่า
สาระนะสาระนะผมหัวหน้า
ขอสาระได้สาคู
MC The Lord นะแสงราชสีห์นะครับยินดีต้อนรับบาร์ที่บำเพ็ญกุศลจนสำเร็จวิชา
นี่อยู่เมืองครับ ของอยู่ครับ
พี่เอาไปให้แถวที่เมืองนะ
ได้
โดนไล่จ้า
ขับเข้ามายังไง พ่อแม่ยังอยู่
ครับพ่อกำลังกลับร้าน
โอเค สเก็ตไปแล้ว ไม่ใช่ ทุบทิ้งเลย
โดนไล่ครับสนุกเลยตอนเนี้ย
ห้องที่ไหนแล้วครับ
ที่ล้างแร่ใช่ปะ
อยู่ข้างล่างเลยครับ
ที่ล้างใช่ไหมไม่ใช่ที่ขุดใช่ปะ
ขุดที่ขุดพี่
แม่ถ่ายสเก็ตไปไหนนะ รถป๊อป ป๊อปไปไหนเรา ขายปู
คุกเข่าลงไป 110เรียบร้อยครับ ตายสิดีนะคุณคุกเข่าอ่ะดีมากเลยคุณฟังเจ้าที่อ่ะนะ
ตายสิ
ตายไปเอากัญชามาจากไหนอ่ะ
ผมไม่ทำเองเนี่ยแหละครับเก็บเอง
เก็บเองเหรอเก็บเมื่อไหร่
เมื่อกี้
เลยอ่ะแล้วก็มา process เลยเหรอใช่ไหม
แล้วก็ขายเลย
มีเพื่อนอยู่มั้งไหมมีคน process ด้วยไหม
ไม่มี
process คนเดียว
คนเดียวครับรับจบ
อ๋อตอน process อยู่ก็ไม่มีใครมา process ด้วยใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ
โอเค
ผมยืนคุยกับคน process อ่ะ
เป็นไงถูกคอไหม
โอ้สบายเลยแหละ ลื่นคอเรียกว่าลื่นเลย
ขาเดียวกันนะเนาะถูกไหม
ผมทำพาร์ทไทม์คุณตำรวจ
อ๋อเดี๋ยวนะ
ผมไปทักทายคุณตำรวจผม บินไปเมืองนอกมาผมเพิ่งกลับมาน่ะ
อ๋อ
ทักทายทักทายทักทาย
4 ขวดเงินแดง2998
พอดี ผมกะจะขาย4อ่ะคุณตำรวจอีกขวดหนึ่งผมกะเอาไปใช้เองอ่ะ
ทางการแพทย์ใช่ไหม
ใช่ เขาอนุญาตแล้วนี่
เอ้ยที่นี่ยังอะที่
ได้เถอะบ้านเกิดผมก็ให้
มันยังนะ
แล้วสิ
เอาละที่จะโดนก็คือกัญชา4 ขวดเนาะ ปรับ 2,000 คุก8 เดือนครับครอบครองเงินแดง 2,998 ดอลลาร์คุก20แล้วก็หลบหนีก่อความวุ่นวายนะปรับ 2,000 คุก5 เดือนนะครับทั้งหมดก็จะโดน 6,998 ดอลลาร์ คุกทั้งหมด34 เดือนนะ
34
ถูกต้อง
20ได้ไหมคุณตำรวจ ถือว่าทักทายถือว่าทักทาย20
เอ้ยไปทักทายคนรู้จักในราชทัณฑ์ด้วยนะไปเลยทีเดียวเลย
25ได้ไหมอ่ะ25 เดือนผมไม่อยากอยู่นานอ่ะ30อ่ะ
เวลาใช้คุ้ม
30ถ้วน เฮ้ย เออเตือน เอ้า เอ้า ว่าไงสิ ว่าไง
แยกกับเองพี่ยังไม่ทันได้ขายเลยโดนตำรวจไล่ไปสองรอบหลุดไปแล้วรอบนึงแม่งโดนอีกรอบนึงไม่ไหววะ
โอ้ตายตาย เท่าไหร่อ่ะโดนเท่าไหร่พี่
พี่โดนได้7 เดือนพี่ยังไม่ทันได้ขายเลย กำลังจะลงขายเลยตำรวจไม่จอดที่ตู่สองคัน
ตายเถอะ ผมโดน30อ่ะ
พกเงินแดงเหรอ
อืม
เงินแดงโดนนานเลยมีแค่หนึ่งเงินแดงก็โดน20 นาที20 เดือน
หรอผมมี2,000อ่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็อีก 4 ขวด
แต่ เงินจะบอกไอ้เงินแดงมันมีเท่าไหร่ก็โดน20 เดือนแต่ว่ามันจะโดนปรับตามจำนวนเงินแดงที่เราถือไง มีล้านหนึ่งก็โดนปรับล้านหนึ่งอ่ะ
เขาเรียกว่าทักทาย
โดนไปเท่าไหร่
เท่าไหร่เอง6,000เองมั้ง6,900
เอาไว้เจอกันข้างนอกเด้อพี่ อันนี้นะอยู่ว่า จะ10 เดือนแล้วเนี่ย ไว้เจอกันข้างนอกพี่ไปละ
<laughs> เจอกันครับ
เจอกันครับ
อืม โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โหลพี่
ครับ
โหลพี่
ครับว่าไง
เข้ามาได้ไงน่ะ
พร้อมเองนั่นแหละ
พร้อมผมได้ไงอ่ะเห็นผมด้วยเหรอ
เห็นดิข้างหน้านิดเดียวเอง
อ่ะแล้วรู้ว่าผมโดนเพราะอะไร
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
อ่ะแล้วพี่โดนเพราะอะไร
กัญชา
กัญชาเอามาจากไหนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาดี
ทำไมอ่ะผมเอามาจากแก๊งผมทำไม
จ้าพี่พอจะรู้ไหม
รู้ว่า
ปืนมาจากไหนอ่ะอยากล้างแค้นอ่ะ
เฮ้ยล้างแค้นใคร
ตำรวจ
เฮ้ยใจเย็น
แม่ง มายึดรถบัสผม
ว้ายสู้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 
เอางี้ปืนหายจากไหน
ฮะ
ปืนหายจากไหน
มีตังค์ให้ผมสักล้านนึงเมื่อไหร่เดี๋ยวบอก
ล้านหนึ่งเหรอ
อืม
มีอยู่แล้ว
เฮ้ยไว้ไปเจอข้างนอกแล้วกัน
เจอเมื่อไหร่ก็บอกด้วยแล้วกัน
ไอ้เหี้ยนี่มันเก่าจังวะ